โอ้ วันนี้เราก็จะมา รีวิวรหัสจังกึม ตอนรหัสนี้ก็มี ดาบสมอ อืมไม่มีหมัดใหม่ มีแค่ก็อดฮิวแมน นะครับอืมผลพาตื่นทูสกิลแต่ไม่มีผล แค่นั้นแหละ นี่มีดาบเคียวมาสี่ร้อยตีบวกคันตีบวกคันหนึ่งละ กีตาร์บุ๊กมัดครบ พร้อมเล่น ก็มีสไปกี้สไปกี้นี่ชอบมากโคตรตึง แล้วก็ อะไรวะอ๋อบิเซนโต โอ้โหวีสองว่ะตึง อันนี้ดาบบิ๊กมัมนะ บิ๊กมัม ตีบวกไหมไม่ได้บวก อันนี้ก็ดาบเป็นโกมัดทำไมไม่ฟาร์มมามาสี่ร้อยจะจะได้สี่ร้อยไปเลย รหัสตึงกว่ารหัสผมอีกอะ นี่นะครับเซเบอร์วีนวีหนึ่งวีสองวีสอง เนี่ยโอ้โห อันนี้คือดาบทีเด็ด ปิ้ว อันนี้ก็เป็นดาบยามะแต่ไม่มีดาบคูโอเด้งเพราะไม่มีริวจิตะ นี่ก็ดาบกาวิตี้เคน ดาบ ดาบอะไรวะ ลองซอสที่มันดรอปจาก ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้ ปิ้ว อันนี้ก็ดาบโซเคนที่ฟาร์มามา อืมแค่นี้ก็ไก่กา แล้วก็อันนี้ก็ทวินฮุกผมไม่เคยใช้เลยนะทวินฮุก ไม่เคยใช้จริงๆเลย ถ้าจังกึมก็ข้างหัว เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่คอยดูอันนี้ก็ ฟาร์มทำไมวะ ทำทำไมงั้นใช้ทำหมอเหมือนเดิมดีกว่า นะ ก็ผลที่ใช้อยู่ก็เป็นผล แม็กเข้ามาแม็กกามา แม็ก แล้วก็มีปืน ไม่มีปืนเลยวะ ฮาบุชะมาไม่ฟาร์มด้วยนะ ฟาร์มแค่คีต้าบุ๊ก อันนี้ก็ ไม่มีเรือเลยเป็นทาน อ่ะ เฮ้ย ถ้าบักเมื่อกี้ นี่ก็ผลในตัว ผลเหมือนผมเลย แค่ไม่มีคนใส่กับแม็กมาแค่นี้ มีกระจก มีกระจกมีดิอันนี้ผมไม่มีกระจก ไปฟาร์มไหมหรอ ดวงตาสิบอันโอ้ไปทำอะไรวะ อันนี้อันนี้น้อยน้อย สี่สิบเก้าตัว อันนี้เก้าสิบเจ็ดอันนะครับ ไม้ห้าสิบ ห้าสิบสี่ทำไมห้าสิบสี่แล้ววะ คุณไปล่าไปล่าเปล่า เบลล่านี่นะครับ ก็ มี game pass เรือด้วยนะครับนี่ game pass เรือเอ้ยอย่าเพิ่งเทศดิ นี่นะ game pass เรือไหนวะ game pass เรืออ๋ออยู่นี่ นี่นะจริงด้วยมีจริงนะเดี๋ยวลองไปขับเรือเล่น ไปขับเรือเล่นดีกว่า นี่นะ เอาเรือหนึ่งคันไปเลย เรือเล่นอุ้ยพระจันทร์เต็มดวงด้วยทำเผ่าอีซี่ ไม่ใช่นี้เอาเรือเอาเรือฟรีนั่นแหละ นี่นะมีจริง ไปดีกว่าไปที่เดิมไปแล้วเด้อ มีผลถาวร ไหมนี่ ขอดูก่อนนะครับ อืมผลแล้วมีผลไหมโอ้โห โอ้โห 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 เกลือจัด ไม่มีผลถาวร เนี่ยครับก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้โอเค ปิดกันเลย เก็บของก่อน โอเคนะครับก็ ปิดไปเพียงเท่านี้นะครับอือหือโอเค